เป็นดาราก็ไม่รอด เปิด ห้า คนดังเจอดี ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรป่วน เป็นคนดังก็ไม่รอดเช่นเดียวกัน เพราะก็ถูกมิจฉาชีพโทรป่วน ทวงเงินจำนวนไม่ใช่น้อยๆ แต่เราคนดังเหล่านี้กลับรู้ทัน ฟาดกลับจนแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นไปไม่เป็น พร้อมกับเตือนหลายๆคนให้ระวังกันไว้ แต่งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า หนุ่มกรรชัย พิธีกรและผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ที่เรียกได้ว่าวินาทีนี้ไม่มีใครไม่กลัว เพราะความแรงและความตรง จนทำให้รายการดังของเจ้าตัวนั้นติดเทรนด์ในทวิตเตอร์ทุกสัปดาห์เลยก็ว่าได้ แต่เห็นแบบนี้หนุ่มกรรชัยก็ไม่รอดเช่นเดียวกัน ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แห่งหนึ่งโทรมากลางวงสัมภาษณ์ ชักชวนให้เจ้าตัวไปปั๊มยอดขายที่แอปขายของออนไลน์ชื่อดัง ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็เนียนๆตามน้ำไปจนจบสาย แต่หลังจากนั้นก็ถึงกับงงที่สมัยนี้ไปไกลกว่าที่คิด ในขณะที่เจ้าตัวก็ไม่ได้ให้ข้อมูลส่วนตัวกับปลายสายไปเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเอง อันดับ สี่ เมพิชชนาธนักแสดงสาวสุดสวยอย่างสาวเมย์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เจอภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เช่นเดียวกัน แต่งานนี้สาวเมย์ก็รับมือด้วยการโต้กลับไปแบบสุดพีคหลังจากที่บุคคลต้นทางอ้างว่าอยู่สำนักงานใหญ่ของไปรษณีย์ไทย แล้วสาวเมย์ก็มีพัสดุที่ตกค้างไม่สามารถจะส่งได้ ซึ่งทางปลายสายจึงได้ขอชื่อจริงของเธอ สาวเมย์เลยได้บอกชื่อแปลกๆออกไป จนทำให้ปลายสายนั้นถึงกับโมโห พูดด้วยถ้อยคำหยาบคายก่อนตัดสายเธอทิ้ง งานนี้เล่นเอาเธอนั้นถึงกับบ่นว่าอุตส่าห์เจอกันทั้งทีทำไมมิจฉาชีพไม่เป็นมิตรเอาซะเลย อันดับ สาม สรยุทธ สุทัศนจินดา ผู้ประกาศข่าวชื่อดังที่ก็เพิ่งจะโดนไปหมาดๆ โดยเจ้าตัวนั้นได้นำเสนอข่าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรป่วนพนักงานช่อง สาม รายหนึ่ง โดยปลายสายนั้นอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ พยายามโน้มน้าวให้ผู้เสียหายหลงเชื่อว่าพนักงานรายนี้ค้างชำระหนี้และจำเป็นที่จะต้องจ่าย ซึ่งระหว่างนั้นนายสรยุทธได้เดินเข้ามาพบเห็นเหตุการณ์พอดี จึงได้ร่วมสนทนาด้วย แต่พูดกันอยู่ไม่กี่คำ ปลายสายก็ถึงกับชะงักแล้วตัดสายทิ้ง เล่นเอางงและขำกันไปหมด เพราะหลายคนก็เชื่อว่าปลายสายน่าจะจำเสียงของสรยุทธได้นั่นเอง อันดับ สอง ดาด้าวิลินดา หรือดีเจดาด้า ดีเจสาวชื่อดังที่ก็ถึงกับออกอาการเหวอและงงสุดๆ เมื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาขณะที่เจ้าตัวกำลังจัดรายการวิทยุอยู่ โดยบอกว่าเธอนั้นมียอดค้างชำระบัตรเครดิต แต่หลังจากที่เธอได้สอบถามชื่อข้อมูลต่างๆ ปลายสายกลับไม่สามารถแจ้งอะไรกลับมาได้ ดีเจดาด้าเลยเปิดเผยว่าตนนั้นกำลังจัดรายการอยู่ เล่นเอาปลายสายนั้นโกรธจัดสวนกลับไปว่าเธอต้องการอะไรถึงโทรมาก่อกวน ทำเอาเจ้าตัวนั้นถึงกับหลุดขำพร้อมกับเตือนคอลเซ็นเตอร์สาวไปว่าอย่าไปหลอกลวงใครแบบนี้อีก อันดับหนึ่ง มาวินทวีผล คู่รักเซเลบริตี้ อย่างหนุ่มมาวิน และผู้จัดสาวอย่างตู่ปิยวดี ก็ไม่รอดเจอดีกับเขาอีกราย โดยผู้จัดสาวได้โพสต์คลิปขณะที่หนุ่มมาวินกำลังคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์สาว ที่โทรมาทวงหนี้บัตรเครดิต ซึ่งในบทสนทนาหนุ่มมาวินก็ได้ถามกลับไปหลายคำถาม แต่ปลายสายกลับตะกุกตะกักไม่สามารถตอบคำถาม และเบี่ยงเบนไปเรื่องอื่นตลอด จนภรรยาสาวอย่างสาวตู่นั้นทนไม่ไหวฟาดกลับไปแบบจุกๆว่าปลายสายนั้นเป็นมิจฉาชีพฝึกหัดพร้อมเตือนว่าก่อนจะไปโกงใครให้ฝึกมาก่อน ให้เนียนกว่านี้หน่อย ไปถามรุ่นพี่ว่าทำยังไงถึงโกงได้เป็นล้านๆทำเอาปลายสายนั้นถึงกับเงียบแล้วตัดสายไปเลยทีเดียว